ขันหมากมาถึงแล้ว ขันหมากมาถึงแล้วน้องแก้วเตรียมตัวรับเจ้าบ่าววันนี้นงยาวจะได้คู่เคียงนอน เลิกงามยามดีพี่มาตามประเพณีแล้วละจ้ะงามงอนถึงพี่จะขัดสนขันมาคนจนก็สู้ดนดันจรที่ลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อไม่ให้ใครเขาลือว่ารักพาควันอ่อนจะมีเมียก็ไม่ให้เสียหน้าเสียเงินทองไม่ว่าเมื่อปรารถนาบางอ่อนขันหมากพี่มาถึงแล้วมารับน้องแก้วไปร่วมเรียงเคียงอ่อนเสียงโห่ชัยโยสนันวันนี้แจ่มจันทร์จะได้คู่กอดนอนอย่าเปิดหน้าต่างเฝ้ามองชะแงแม่อย่าแลแลแล